อ่าวันนี้เราจะไปเดินกันที่ ทุ่งใหญ่นะครับ ฝั่งตะวันตกนะครับ เราวันนี้เราจะยังไม่เข้านะครับ วันนี้เราจะต้องไปนอนรอที่ อ่าบ้านคนนำทางก่อนนะครับ เพราะว่า ระยะทางมันมันค่อนข้างไกลนะครับ มันไปถึงก็คงเย็นๆนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะได้เดินทางกันนะครับ ส่วนนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ผมเองครับ ตั้งแต่เดินป่ามาก็เลิกเดินเลยครับ เลิกดูของผมไปแล้ว จะไปทำช่องเองแล้ว โอเคครับ จากที่บอกว่า จะไปถึงหกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมนั่งซีวิค คูณสี่มา เจ้าของรถก็เหมือนจะคิดหน่อยๆแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนแรกก็ดูหรูครับ ตอนนี้เริ่มไม่ใช่แล้วพี่ ไม่ใช่แล้วพี่
โอ้แล้วสามสิบสี่กิโลในเส้นทางแบบนี้ สามสิบสี่กิโลกับ
เฮ้ย
หนึ่งชั่วโมงสิบสามนาที
อืม ไม่ไม่เป็นไรมีคนนำหน้าเราไปเพราะ ฝุ่นยังอยู่
ฝนยังอยู่
เออมีรอยฝุ่นอยู่
ดีนะ
เราไม่หลงเราไม่หลง
ดีนะไม่ใช่หน้าฝนนะ
พรุ่งนี้ตกหนัก
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับอ่าหกโมงสิบนาทีตอนนี้ขนของลงจากรถ นะครับน้องแชมป์น้องแชมป์อ่ะ
แล้วดูรถ
พี่พี่พี่ขอโทษ <laughs> พี่ขอโทษ
นี่ดูรถดิ
ดูรถ ดูสภาพ
ดูรถดิ
มีการหลอกว่า เพิ่งมาถึงครับตอนนี้เป็นห่วงอีกสองคันนะครับเก๋งเหมือนกัน และสัญญาณโทรศัพท์ระหว่างที่เข้ามามันจะหายมันจะมาเจออีกทีที่นี่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวขอขนขนเสบียงออกจากรถก่อน
หมอไม่นั่งข้างในอะ
ครับวันนี้เดินทางนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าทุ่งใหญ่กันนะครับวันนี้มาดูว่า จะใช้เวลากับระยะทางเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
เราจะไปซื้อน้ำแข็งกินเบียร์ก่อนอย่าเพิ่งอันดับแรก
อ่า เดี๋ยวอันดับแรกโหลดน้ำแข็งกินเบียร์ก่อนนะครับ เพราะถ้าเราไม่เมาเบียร์เราจะเมารถ
โอ้ยโอ้ย
เก้าโมง
หรือว่าเออ
เก้าโมงยี่สิบสามใช่ไหม
หรือว่าไปไปอีก
ไปอีกไปอีกว่า
อันนี้แค่ประตูต้อนรับว่าหน่วยมันอยู่นี่ไงนี่หน่วย โอ้รถเท่ว่ะ
โอ้ แล้วมีไพวันเลยเหรอ
เนี่ยไปเดินป่าที่ทำงานอ่ะที่สกลอ่ะแล้วมันเป็นเหมืองแร่เก่าอ่ะแล้วรถก็มีแต่ไอ้จิมมี่มีแต่แบบไอ้ตัวดอสตัวอะไรแบบว่า
ตำนานเนาะ เอาออกไม่ได้อะ
เออ
โอ้ดูแบบเข้าไปเหมือนอีกโลกนึงอ่ะชาวบ้านใช้แต่อย่างนั้นจริงๆอ่ะ
นเรศวร นเรศวรก็มีไก่ซะดี
ใช้กันมาหลายเจเนอเรชันแล้ว
ใช่ใช่
มันทนด้วยนะทน
นเรศวรนี่เขาไปทั่วจริงๆนะ
แล้วมุมอย่างนี้เนี่ยหายาก
เอมามา เลยค่ะเอาเลยเขามาในธีมเดียวกันเลยนะคะพ่อหนุ่ม อ่า สุดยอดเลยค่ะ
เราลงทะเบียนที่หน่วยนะครับ กรอกเอกสารก่อนเข้าเขต เดี๋ยวเราจะพอทำเอกสารทำกรอกเรื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ นี่คือสมาชิกของวันนี้
รถแจ๊สมาน่าจะมาเนาะ
โอ้แจ็คโค
แจ๊สถอยลงถอยลงทั้งลิงเนี่ย
พี่เขาไม่
ถอยเกียร์ถอยลง ไม่โคตรเสียงเลย
เราจับดีๆแค่นั้น ออกลึกครับ
แง่ทรายแล้วก็มีใครอีก แล้ว แล้ว ตีนโคตรใหญ่เลยตีนเล็กกว่าตีนคนเลย ตีนหมีป่ะเนี่ย
พี่นี่ไก่ป่าเลย
ลาบเอามาลาบเนาะ
เออ
มาลาบ ของ
เดี๋ยวพี่จะตัดไอ้ไม้ไผ่เลยเนี่ยตอนนี้
เข้าแล้ว ตอนนี้อยู่ที่หน่วย
ที่คลอง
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 ครับแต่ทานมื้อเที่ยงกันที่นี่นะ
ห้ามห้ามนินทานะห้ามนินทา พูดแต่เรื่องดีๆพูด อืม ด้วย โดน
เดี๋ยวเราจะทานมื้อเที่ยงกันที่นี่ครับแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ
พอเนี่ยเหรอ
ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ทานข้าวเที่ยงมา เราก็ยังไม่ถึง จุดตั้งแคมป์นะ บรรยากาศดีครับถนนโอเค ธรรมชาติมากๆ
แล้วนั่งรถทั้งวัน
อ่าสามโมงอีกนิดเดียวครึ่ง บ่ายสามโมงนะครับ ตอนนี้ถึง จุดพักแล้ว เรามาถึงจุดพักแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ เลือกตั้งแคมป์แล้วก็ทำกับข้าวกินกันก็จบไป วันนี้เราจะเดินไปดูน้ำตกกันนะ เราออกเดิน เก้าโมงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เก้าโมง ยี่สิบเริ่มเดินแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า น้ำตกที่ไปนี่จะสวยไหม ข้อมูลเมื่อวานบอกสิบโลนะครับ ไปกลับก็ยี่สิบ วันนี้เดย์แพ็คนะครับ ตอนนี้เดินมา ประมาณ ยี่สิบนาทีเองนะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไต่เขาหรือลงเขา ก็จะมีข้างหน้าเนี่ยครับที่ ที่เพิ่งจะเริ่มลง เดี๋ยวจะลงไปนู่นไต่อ้อมไปนู่น ในจุดนี้อ่าพวกสัตว์ค่อนข้างเยอะ เราต้องทำตามกฎของ เจ้าหน้าที่นะ
ไปขึ้นห้าง
อ่าอีกสี่ร้อยเมตรนะครับจะถึงแล้ว
ก็มีเหมือนเดิน ที่คลองมีน้ำตกที่เดิม
กี่เช็คระยะมาอีกสี่ร้อยเมตรจะถึง
แต่ไม่แน่ใจ
อ่าตรงน้ำตกนะครับ
คลิปไม่
เดินง่ายเดินไม่เดินไม่ลำบากครับที่นี่
แต่เขาแต่แต่แทนบอกว่านั่งรถเอา
วันนี้ก็ถือว่าอากาศเย็น
ขึ้น
ใช่นั่งไปนู่นขึ้นห้างแล้วเดี๋ยวพอตอนเช้าก็จะมีเดินไปน้ำตกตรงที่บอกในนั้นน่ะ
เมื่อคืนก็เย็น นะครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับอากาศ ตอนกลางคืน น้ำค้างแรงนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
อากาศเย็นนะครับ
น่าจะดู
เสื้อขนเป็ดได้ใช้งานนะครับ
ถ้าเจอตัวค่อยว่า
ที่นี่ กับผ้าห่มนะ ผมนอนเปรนะเมื่อคืนใช้ได้อากาศดีมาก ตรงนี้ก็เป็นปลักอย่างเงี้ยนะ ยังยังมี น้ำอยู่นะ กี้จะเจอแบบปลักแห้งมานะครับรอย หมูชัดๆเลยเห็นไหมชัดเจน นู่นนะครับรอยเขาเล่นกัน รอยขนทั้งตัวเลยลงทั้งตัว สรุป กลับนะครับ เป้าหมายเราน้ำแห้ง แล้วทางมัน ค่อนข้างจะ ถ้าไปก็คือ เสียพลังงานและเสียเวลาเปล่านะครับก็เลย มติ กลับครับ ไม่คุ้ม เพราะจากตรงเนี้ยเราจะต้องตัดลงเหวนี่ไปอะ ลงไปถึงสี่ร้อยครับ แล้วดันลงไปก็ ในเมื่อมันไม่มีน้ำแล้วก็คงไม่คุ้มดีกว่า แล้วก็ลกด้วย เพราะยังไม่มีใครไปเดิน ก็เลยคิดว่ากลับกันดีกว่า
หน้ามืดเลยนะเนี่ย เนี่ย
บอกไม่ได้ ป่าที่หนึ่งในประเทศไทยที่กูมุดมาเนี่ยแหละ
เอาเอาไปทำทำอะไรได้ไหมล่ะ ในศูนย์ไง
ศูนย์เหรอ
ในศูนย์น่ะได้ ออกไปประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงนิดนะ
วันนี้ก็มีจุดอีกจุดหนึ่งจุดหมาย เดี๋ยวไปดูกันนะครับชีวิตนักเดินป่าครับไม่สิ้นสุด อะไร การผจญภัยมีทุกเมื่อ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมานะไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา พกแค่เดย์แพ็คนะครับ น้ำกับข้าวเที่ยง คาดว่าวันเนี้ยนู่นละเดินถึงเย็นเลย เมื่อวานก็เดินถึงเย็นนะครับ แต่ไม่มีอะไรเลยเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานเดินถึงเย็นแต่ไม่มีอะไรเลย เอฟ ซี ก็มาเหมือนเดิมเลย เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทำอะไรอยู่ครับ แผงพระชื่ออะไรครับ
ชื่อร้าน แชมป์เจริญลาภครับ
นี่
พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสาม
อยากได้พระดีๆอยาก
สายหลวงปู่ทวดพระอาจารย์น้องวัดชายขาวครับ ติดตามได้หน้า เฟซบุ๊ก แชมป์เจริญลาภครับ
เห็นไหมผมเอาของดีมาแบบตัวเป็นๆเลยติดมาด้วย <laughs>
ประมาณหนึ่งโลกว่าไปแคมปิ้งแก่งมาลี
อ๋อ
แก่งมาลีคือเป็นที่เที่ยวเอกชนใช่ไหมหรือไง
เป็นที่เที่ยวสมัยก่อน
ที่เที่ยวสมัยก่อน
เป็นที่เที่ยวแต่ก่อน
แก่งมาลี
ก็คืออยู่ในเขตเรานี่แหละใช่ไหม
มันลงก็เดินขึ้นได้ไง
ประกาศ การจับสัตว์น้ำในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถือเป็นความผิดตามกฎหมายพรบ
เราไปเนี่ยถ่ายไว้หน่อย
อ่าอะไรมารีแคมปิ้งอะไรไม่รู้นะมันต้องไปทางนี้อีกหนึ่งกิโล ห้องน้ำเก่า
ห้องน้ำเท่มาก โอ้เป็นแอร์
ห้องน้ำ ถังถัง ถังสีเหล้าแทน
เราจะถึงนะฮะได้ยินเสียงน้ำแล้วนะใกล้ละ
น้ำแรงมาก
หกสี่
ไปดูเปียปี บีเบียร์ของปีไหนอ่ะ
เออ
โอ้ยไฮเนเก้นเลยนะเฮ้ย
ไฮเนเก้นด้วย
เออ
ผู้หกสี่
สมัยนั้นนี่เบียร์ไฮโซเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วมันลงไปแล้ว
อะไร
ข้าง
ตัวมันเริ่มเลย
ข้าง
ลิง
ลงแล้ว
น้ำแรงมาก
ศาลเก่า
นี่นี่อ้างว่าสีดำๆ
ก็เห็นอยู่ ตอนนี้น้องแชมป์กำลังนำหน้าไป อ๋อถึงแล้วนะครับ โอ้ เมื่อก่อนระดับน้ำถึงนู่นเลยหินแดงๆไง
ว้าว
โอ้ย
เดินมาเนี่ยประมาณ
ถึงแล้วนะครับ
กิโลเมตรพอดี
อ่า เส้นทางประวัติศาสตร์อีกหนึ่งเส้น
สองชั่วโมงสิบห้านาที ในการเดิน
ถ่ายรูปกัน ก็โอเคครับสวย อ่าไกลเหมือนกันนะ เดินมาหกกิโลนะครับ ผมใช้เวลาเดินกันอย่างลงอย่างเดียวนะเดินลงมาเนี่ย ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง ระยะทางหกโล ขึ้นไปน่าจะน่าจะยากกว่านี้แล้วแหละ บ่ายสามไม่ใช่เหรอ บ่ายสองห้าสิบใช่ไหมขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ เอ้ยตอนนี้สี่โมง สี่สิบหก
เออ เมื่อกี้ หลังจากที่อยู่ที่น้ำนะครับก็กินข้าวกันนะ อ่าเริ่มเดินออกจากนู่นบ่ายสอง ห้าสิบนะครับ ระยะทางเท่าเดิมดันขึ้นมา เนินอย่างเดียว ตอนนี้มันจะสี่โมง อีกสิบห้าที อีกประมาณกี่เมตรนะ
หืม
อีกระยะทางอีกเท่าไหร่
เอ่อตอนนี้สี่โลเก้าสิบหก
ก็เหลือโลหน่อยๆก็จะจบ นะครับตอนนี้ก็อยู่บนสันแล้วแหละ อ่าตอนนี้ห้าโมง สิบนาทีครับ ถึงหอส่องสัตว์อ่ะ โอเค เรา กลายเป็นว่าเราเดินเร็วกว่าขาลง <laughs> ขาลงเราใช้เวลาเยอะมาก
หนาวมาก
ชูดชูดแล้วขึ้นเนินแล้ว